มาครับช็อตโอ้โหเอเมจิกมันไหมเด็กกรี๊ดใช่ไหม
โคตรคิดเลย
เออนั่นแหละพี่
มือสั่นหมดเลยอ่ะ
พี่บอกแล้วสนุกคือเด็กจะเฮ้ <laughs> จับมือครับจับมือโย่
ได้สองเรียบร้อยละ
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวไว้นี่กัน มาครับรีวิวกับเอหันหลังมาตรงนี้หน่อย อย่างนี้นะ1 2มาเลยยืนตรงนี้มา โอ้โหวันนี้วันเด็กครับวันเด็กวันที่เท่าไหร่นะ9วันพฤหัสที่9มกราคม2568ปี2005 9 January 2005นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเอาฉากหลังเวทีหน่อย โอ้โหสวัสดีครับอาจารย์ <laughs> อ่ะ ทีนี้เอาน้องๆมานี่ยืนตรงนี้อ่ะนี่โอ้โหวันเด็กนะครับเอโชฝั่งอนุบาลเนาะพี่ประถมกับมัธยมเวทีนี้ เพราะว่าจัดไม่ทันนะครับมันจะ ต่อ2คน สุดยอดครับกี่นาทีละ1 นาที 21โอเค โย่ เดี๋ยวไปไหนต่อ
พาแม่ไปกินข้าว
พาแม่ไปกินข้าวมันเลยไหม
มันอ่ะ
สตรีมเมอร์เด็กกรี๊ดไหม
คิ
เส้นใยกรี๊ดเลย
ดทุกอย่างเลยพี่
แล้วพัดเป็นผงได้เล่นไหมหรือว่าลืม
เล่นหมดเลย
แล้วก็พัดหิมะก็เล่น
เล่นหมดทุกอย่าง
โอ้
ขนมาตั้งโต๊ะหมดเล่นหมดทุกอย่าง
โอ้สุดยอดสุดยอด
แล้วก็ถ่วงเวลาเดินตังแบงก์กาโมแจกให้เด็กก่อนนิดนึง
อ๋อแล้วอันนั้นล่ะ ให้อันนั้นไหมอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวนะ แต่เด็กกรี๊ดเนาะ โอเค นี่บรรยากาศเบื้องหลังนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ครับแต่ละอย่างโต๊ะ ฮะ
เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราจะหยุดแป๊บหนึ่ง
เขาเสร็จแล้วใช่ไหม
ชื่อเล่น
พิงพิง
ปิงปิง
ค่ะ ชื่อเมยค่ะ
เมยโอเคเดี๋ยวขอ1 2อย่าลืมไป หนุมานฟิล์มเขารับนักแสดง YouTube นะเปิดดู ถ้าหนูดังปุ๊บก็เรียกพี่ไปเป็นตัวประกอบได้ <laughs> อันนี้ปิงปิง พิงพิง พิงพิงพอพานพิงพิงกับอะไรนะ เมยโอเคขอบคุณครับ <laughs> มอะไร อ๋อม.6 จะจบแล้วโอเคบ๊ายบายครับ โอ้โหเท่ครับ มาถ่ายคู่หน่อย
ครับเดี๋ยวรอกันเดี๋ยวไปละ
นะครับพี่เลิศครับ มาแล้วเดี๋ยวแม่จะไปแล้วใช่ไหม เอ๊ะมาตรงนี้ดีกว่าฉากสวย เอาละก่อนครบ5 นาที1 2 3 4 5โอเคปิดกล้อง หมุน